หนุนก๊วยมาเร็ว
เราไปกันดีไหมกวย ไปค่ะพี่หนุน ไปกันเถอะป้า พี่ฮู้มีอะไร
พี่ชวนมาเล่น นี่พี่จะเล่าอะไรให้ฟังมา ทั้งหนุนทั้งก๊วยมาเร็วๆ มาสิ นี่ พี่เล่าให้ฟังนะ แม่เคยบอก เร็วๆมา เนี่ยจะเล่าเรื่องแม่ให้ฟัง แม่เคยบอกว่าสมัยแม่เด็กๆน่ะ อยู่ชั้นประถมต้น แม่ก็ชวนเพื่อนเล่น เหมือนกับพวกเรานี่แหละ ตอนไม่ได้เรียน ก็วิ่งไล่กันซุกซนไปมา กระโดดขึ้นโต๊ะบ้าง เก้าอี้บ้าง บางคนนะ ก็มีชนโต๊ะก็มี ตกเก้าอี้ก็มี
แม่ก็เคยเล่าให้หนุนฟังเหมือนกันค่ะ พอเลิกโรงเรียนนะคะ แม่และเพื่อนๆ ก็ชวนกันวิ่งเล่น เล่นซ่อนหากันบ้าง กระโดดเชือกบ้าง เล่นหนังยางบ้าง สนุกสนานกันใหญ่เลย ไม่ได้คิดอะไรเลย